สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวว่าว เช้านี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 20 ธันวาคม 2567 ครับพี่น้อง เอาว่าวหำต่งขึ้นทดสอบนะครับผม ที่ค้างคืนไว้แต่เมื่อคืนนี่พี่น้องนะครับผม ตัวนี้เป็นหำต่งขนาด 160 เซนนะครับ สีส้มนะครับผม ส่งงานพี่ชายทางอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ว่าวกะสอดแจ้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แต่มีอาการเอียงขวามือคนเล่นนะครับ เดี๋ยวกะสิเอาลงมาปรับ ส่งงานพี่ชายเพิ่นนะครับผม เอาพี่น้อง เอาลงมาเบิ่งงานว่าวนะครับผม ตัวนี้เอาขึ้นตอน 2 ทุ่มนะครับ ลมคืนนี้กะ คืนวันที่ 19 ยาวฮอดวันที่ 20 นี่กะ เต็ม 10 ให้ 10 ไปเลยนะครับผม ลมแฮงนะครับ เอาพี่น้อง สาวเบิ่งงานว่าวครับผม ตอนนี้ลมยังเต็ม 10 ยังให้ 8 ให้ 9 อยู่นะครับ ให้ 9 ไปเลยพี่น้องนะครับผม ถึงเปี้ยครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เรียกประมาณ 60-70 เมตรครับ เมื่อคืนนี่สนูอยู่ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละครับพี่น้อง ขาดนะครับ คันก็ว่าอ่อนแล้วพี่น้อง ครับพี่น้อง นี่ก็เป็นงานว่าวเฮานะครับผม หลังเอาลงจอดแล้วว่าหั่นนะครับ ลงบ่นิ่มปานใดพี่น้องนะครับผม แต่ว่าก็บ่ได้ลงแฮงนะครับ ปล่อยมันร่อนลงไปเลยพี่น้อง แต่เฮารู้สึกว่าสิเอาบ่ทันนะครับ แต่ว่าเชือกของขาบ่าวหนุ่มน้อยนึงว่าหั่นนะครับผม จริงแล้วมันสิร่อนไปเลยนะครับ งานว่าวกะประมาณนี้พี่น้องนะครับผม กะจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามครับผม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแฮงอกแฮงใจเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ บ่าวหนุ่มคนโก้พร้อมกับทีมงานลาพี่ลาน้องไปด้วยว่าวหำต่งขนาด 1 เมตร 60 เซนติเมตรนะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ